ครับผมก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับคลิปนี้นะครับคลิปดับสิบหน่วยบนนะครับดับสิบหน่วยบนอาจจะดับถึงร้อยด้วยนะครับแต่ว่าบางครั้งก็ไม่ดับนะฮะย้ำว่าบางครั้งนะครับแต่ส่วนมากนะครับส่วนมากก็คือจะ จะไม่ค่อยเห็นเลยในสามตัวบนนะครับ นะ โอเคนะครับ แต่ว่าให้ย้ำไปที่สิบหน่วยบนก็แล้วกันนะครับเพราะมันดับยาวมาก ข้ามปี <laughs> เออดับข้ามปีนะครับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเราทำได้ดับที่ห้านะครับผลรัฐบาลไทยก็ออกไปที่ เก้าเก้าเจ็ดนะครับหกสองหกนะครับ สองตัวบนแม้แต่หลักร้อยอ่าสองตัวบนไม่มีนะครับหลักร้อยก็ไม่มีนะครับห้าก็คือ ดับสนิทสิทธิ์หามลงไปเลยนะครับสำหรับ รอบที่แล้วนะผมก็ อ่าที่มันมีชนสิบหน่วยบนที่ห้าด้วยผมก็ตัด ห้าออกนะครับรอบที่แล้วนะก็ประหยัดลดต้นทุนเหลือแค่ จากชนกันสี่ตัวก็เหลือแค่ อ่า สามตัวนะครับมา อ่ะรอบนี้นะครับดับสิบหน่วยบนจะได้ตัวไหนมาดูกันนะครับ สูตรเหมือนเดิมนะครับดับสิบหน่วยบนใช้หมุนครั้งที่สามนะครับหมุนครั้งที่สาม เป็นตัวคำนวณนะครับใช้ หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยหมุนครั้งที่สามนะครับผมจะเขียนตรงนี้ว่าเป็นทอสามก็แล้วกันนะครับ ร้อยบวกหน่วยเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น เลขหนึ่ง งวด ประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับก็จะไม่มีใน สิบหน่วย บนนะครับสิบหน่วยบน ดับสิบหน่วยบน หนึ่งเมษายนนะครับก็จะดับไปที่ เลขหนึ่งนะครับ อ่ะผมให้ดับหนึ่ง ไม่ใช่เลขเด่นนะครับเป็นเลขดับนะครับ เลขดับลดต้นทุนนะครับ ทีนี้พอเราได้เลขดับนะครับเราก็มาดูเด่นนะครับเด่นสิบหน่วยบนรอบนี้ของเรา นะครับเด่นสิบหน่วยบนได้ไปที่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับห้าตัว แต่เมื่อไปชนกับสูตรสเลเตนะครับสูตรสิบหน่วยบนไปชนกับสูตรหน่วยบนสเลเต นะครับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองกับสอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ชนกันแล้วนะครับ ได้ที่เลขแปด ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับเลขแปด ศูนย์ หนึ่ง สองพอมา พอมาเทียบกับเลขดับนะครับสิบหน่วยบนเรารอบนี้จากสี่ตัวแปดศูนย์หนึ่งสองซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี แปดศูนย์หนึ่งสองนะครับ อ่านำเลขดับมาตัดก็จะเหลือแค่ สามตัวนะครับก็คือ แปด ศูนย์ สองนะครับเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งก็จะ ติดดับนะครับเลขหนึ่ง ติดดับสิบหน่วยนะครับรอบนี้ อ่า งวดที่แล้วก็เหลือแค่สามตัวนะครับ เหลือแปดเอ้ย ชนกันที่อะไรล่ะ หนึ่งสองสี่นะครับรอบที่แล้วเหลือที่หนึ่งสองสี่นะครับก็มาที่เลขสองนะครับ มาที่เลขสองนะ รอบนี้นะครับก็ ตับที่หนึ่งนะครับก็จะเหลือ แปด ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดแล้วก็ศูนย์สองนะครับสำหรับ อ่าสิบหน่วยบนนะครับแปดศูนย์สองเหลือแค่สามตัวเท่านั้นเองหลังจากที่ตัดดับนะโอเคเลยนะครับดับสิบหน่วยบนเลขหนึ่ง การันตีการดับ ยาวข้ามปีนะครับนั่น หลักสิบ ถ้าใครได้ดูนะครับหลักสิบเคยมาครั้งเดียวก็คือ งวดที่มาเก้าเก้าศูนย์นะครับ แต่ แต่หน่วยนี้คือดับยาวเหยียดเลยนะครับหน่วยนี่ น่าจะดับขาดยาวเหยียด สิบมีหลุดมาครั้งเดียวก็คือเก้าเก้าศูนย์รอบนั้นนะครับ อ่าแต่หลังจากนั้นมาก็คือสิบหน่วยไม่เห็นเลย แล้วก็บางครั้งแถมพ่วงดับร้อยมาด้วยนะนานๆที่จะหลุดมาที่ร้อยนะครับรอบนี้ก็ เลขหนึ่งนะครับดับเหลือแปดศูนย์สองสามตัวเพราะฉะนั้นก็หาอีกแค่ตำแหน่งเดียว ก็จะสามารถ จับ สองตัวบนได้เลยนะครับอันนี้ไม่ใช่หลักร้อยนะครับแปดศูนย์สองนี่สิบหน่วยบนนะครับ ปกติจะเดินมาที่หลักหน่วยแต่ว่าสามงวดหลังเดินมาที่หลักสิบนะครับแปดศูนย์อ่าสูตรนี้ที่ชนกันนะครับสามตัว ชนแล้วมานี่ นะครับชนกันแล้วมาเนี่ย แปดศูนย์สองในรอบนี้จะมาสิบหน่วยต่อก็รอดู นะหาอีกแค่ตัวเด่นตัวเดียวหรือสองตัวมันก็จะเหลือแค่ไม่กี่ชุดเองนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวจะต้อง ค้นหาสูตรที่มันมาดีนะครับ รอบที่แล้ว รอบที่แล้วพากันหงายหลังกันเยอะนะครับ เออ สามตัวของผมมานะครับ รอบที่แล้วแต่ว่าอีกสูตรหนึ่งหลุดนะครับ สูตรที่จับมาชนกับสูตรนี้นะครับ มีใกล้เคียงแค่เก้าสองอืมออกหกสองนะครับสำหรับบนนะครับอ่ะรอบนี้ก็ฝากไว้นะครับ ให้ไปพิจารณากับเลขดับนะครับ ใครได้เลขเด่นหนึ่งก็ ชอบก็นำไปไว้ที่หลักร้อยแทนนะครับนะให้ดับลดต้นทุนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องแนะนำสูตรดีๆมาฝากให้เพื่อนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ